บ่ฮู้ได้ มันสิบ่ตกเบิดบ่ไปฮอด อ๋อ กว่าเพิ่นเถอะ สบายดีทุกคนเนาะ พบกับบ่าว kongsai มื้อนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่บ้านกอบงพี่น้องเลย แต่ตอนนี้เวลาอยู่ 7 โมงพี่น้องเลย 7 โมงเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านกอบงเมืองนากาย แขวงคำม่วน ตอนนี้พูดพี่น้องเลย เวลา 7 โมงน้ำหมอกยังกุ้มยังบ่เห็นตะเว็นอยู่พี่น้องเลย บ่นี่พี่ อ๋อ EP นี้เฮาสิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ภายในบ้านกบงเนาะ มื้อนี้เฮาจะอยู่บ้านกบงแล้วก็ท่าไผบ้านพี่น้องเลย เป็นจังไดภาคท่านผู้ชมและ FC ติดตามบ่าว kongsai เนาะ หรือว่าทีมงานเตียงคำนากาย ไปรับชมนำกันเลยเนาะว่า วิถีชีวิตของชาวบ้านกบงแล้วก็บ้านท่าไผบ้าน แต่วันนี้หลังจากเฮากินข้าวเช้าแล้วเฮาสิไปท่าไผบ้านพี่น้องเลย เฮามีภารกิจอยู่ท่าไผบ้าน บ้านท่าไผบ้านพี่น้องเลยเนาะ เป็นจังใดไปติดตามและรับชมนำกันเลยพี่น้องเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศสำหรับเฮาหนาวแท้หนาวว่าพี่น้องเอ้ย แต่ไทบ้านเพิ่นนี่เห็นนุ่งเสื้อสั้นธรรมดา เพราะว่าเพิ่นลึงกับบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฮะ
ได้ว่ามาตรงนั้น
บ่ฮู้ได้ อ๋อ คักเนาะ บ่ได้ตามแซ่บ่
ยังบ่ทันกินข้าวไผสิกินแต่เช้านี่เว้า
อ๋อ <laughs> ถ้าไปนอนอยู่บ้านปึงฮะ ตื่นเช้ามาแล้วไปคุ้มมาเขาตำเขาตำให้กินเบิ่งเมา <laughs>
เอากินแต่เช้า
อ๋อ ลองย่างเบิ่ง ลงท่าน้ำ กับในบ้านเพิ่น ก็เต็มที่หาบน้ำเนาะ หาบเมื่อไซแล้วเพิ่นยังหาบโหดพักอีก
เออหดพักแล้วส่วนหลายแต่เช้า
โอ้ตอนเช้าๆเป็นสายเลย โหดพักเพิ่นได้เลย
อืม
ใครแต่น้ำหมอกลงหลายเนาะ
อืม
ตั้งแต่โลงนะ
โอ้หมอน้อยๆนี่คือ ผู้หาบน้ำได้เหรอ นี่ นี่นี่
รับบอกไอ้วะ เอามาติดตักลายได้ มันมืดน้ำ
<laughs> บอก เพิ่นบอกในนั้น <laughs> ตอนท่าน้ำตอนเช้าเช้าแบบนี้จะเป็นสายเลย
มัน
เออ
ยังจักเรา
หัวยังไม่เท่า
ยัง
ไปเขี้ยวขึ้นนักฮะ
เออ
เบิ่งทางมัน ท่าน้ำสิ ว้านั่นอะไรแท้ หูว่าเครื่องสั้นหนึ่ง
ควายมาถ่ายรูปแล้วเยอะเยอะ
ห้ามน้ำเกี่ยวไปโรงเรียนบ่ บ่
พอมันเข้าหน้าไร
<laughs> เฮียนปอได้นี่ ฮะ บ่นาง เจ้าเฮียนปอได้
เรื่อง
หาหัวยัง
เออจะหัว
เอ อ
ไปทอหนึ่งกันพออยู่ จะลงมาเข้างานจบเลย
ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้า ฮะ
เอาพี่นักเป็นแบบ
เข้าบ่
โดย
เข้าปอได ฮะ
กลัวเหรอลูกบ้านนะ
ท่าน้ำพี่น้องเลย
สั่งเจอแล้วกัน
จักโมงหนึ่งเช้านะหมอกนี่
5 โมง 7 โมงนะ
แป๊บนึง
โอ้มื้อนี้สิยัง9 โมงพุ่นข่อยเบิ่ง
7-8 โมง
มืด มืดคักปานหยัง
ดิดัดมาเดิน ได้
จะเข้าโรงเรียนห้องป.5 บ่
แมน
แม่นบ่
แมน
ป.5 บ่ป.4
กองก็กิน
อยู่นี่ฮอดป.5 บ่ในบ้าน
ฮะ
อยู่นี่มีฮอดป.5 บ่
นี่นะ
นักเรียนหลายบ่
สามห้อง
สามห้องเจ้าคุณสามห้อง
ฮะ
สามห้องมีนักเรียนเจ้าคุณ
สาวคน
มีฮอต40 50คนได้
เจ้า 30
ฮอดบ่ฮอดบ่40
ฮอดเลย
ฮอดเนาะ บกกายนั้นบ่
ฮะ
บกกายบ่40
เฮ้ย มันเชื่อกันตาย40ซื้อ
เนาะ จักคนห้องเจ้า ชื่อบ่
วัดกันนั้น
บ่ชื่อซ้ำ โอ้
เคยแล้วอยู่บ้านเฮา ใช่หาบน้ำเคยหาบได้
ผู้ชายก็เคยหาบเนาะ
เออเคย
ยันว่ามีแต่ผู้หญิงโอ้นี่ฮะ หาบน้ำก็เป็นสารกระต้ากระบุงเพิ่นสาร
หาบหมด
เครื่องนั้นอันนั้นเก่งเนาะ ผู้นี้เนาะ
ลูกเฮาแล้วนั่น
เนาะลูกเจ้า
เออ
โอ้ ผู้ขึ้นผู้เพิ่นลงมา
ชื่อมันลำคาญ ชื่อมันคาน
ท้าวคานเนาะ แม่นเลยเห็นเพิ่นเฮ็ดเวียกดุขนาด
มันเกิดเดือน12ขึ้น10ค่ำวันคานเอาไว้คานเลย
โอ้
มัน
คานนี่ดีเนาะ
คาน
ซับขึ้นซับลง ลูดลู
เต้า ไล่จะเท่าเต้า
ลูดขึ้นบ่พอใช้บ่ในวัด
ฮะ
ลูดขึ้นฮะ
เออก็พอใช้นั่นแหละ จะพอจากบ่พอเต็มถังนั่นแหละ
ถ้าลูดคืนนี้มันบ่ได้ลูดให้บ่ซะ
ดูดไปทางเบอร์มันดูดในนึงแล้วมันปลด
โอ
มันยังหายมั้นออก มันดูด มันดูดดุ
เฮาซื้อน้ำมันมาว่าที่50จักเพิ่นรูดได้เท่าไหร่
มันเติบแล้วมันดูนะเฮ็ดแล้วนะทางนี้ก็สะสะ
โอ
จังน้อยปล้ดจังน้อยออกจังน้อยใส่
ได้
หัวเนาะ
นี่คือว่ามันโลดเลย มันสั่น มันมอมขึ้น
มันเป็นอันนี้ คนอยู่กลางนะ ไม่ยังอันนี้ยังเอาบ่นี่ เอาบ่ ล้างหน้าก็เด้อ
เลย กูขึ้น กันนะกันไปเช็คตาบนแทงกัน ไปนะ ไปจุ่ม ไปที่ต้นเด็ก น้ำเป็นมา
เราเครื่องล้างหน้ามา
ปิดแล้ว
บ่เอามือแตะไว้ลูกเอามือแตะหน้าเออ
คือโทรศัพท์กูเลย
ไป มันจะบ่ตกเบิดบ่ไปฮอด มันรับหรือแตะหน้าจอมันเลย
กันก็
ว้าเมื่อยเมื่อยเมื่อย
มีแหงนะ
เอาเจ้าหาบต่อ
ใจ
เออ
เด็กแต่เด้อ
อันนั้นก็ลูกเฮาแล้วนี่ก็ได้สาวเฮาแล้วนี่
ว่า
สาวเฮาเลย
มาแล้วแม่นะ
สาวเฮาแล้วนี่ก็ได้
ว่า
เออ
ใครแล้วมึงมีผู้ตักช่วยเนาะเจ้า
พี่ก็อะไร
อ๋อ บอกเลย เมื่อกี้หาบน้ำเสื้อน้องเพื่อนขึ้นผู้ เพื่อนละเคยตัก เฮาบ่เคยเลยเพื่อวิทย์ผู้ก็ยังไม่เมื่อยละ ตักคู่มือได้บ่นาง มือหนึ่งจักเที่ยว
ตามสีเขียว
3-4เที่ยวเพื่อน สาวแรงเลยเนาะ นี่ใช่เงินเจ้า
นี่
หลังนี้บ่ เฮ้อ อ๋อกว่าเขาเจอ เมื่อกี้ หาบช่วยเพื่อนขึ้นภูวันความมาเมื่อย
นี่
<laughs>
น้อยเนาะ
เออ
ไทยช่วยไทยหน่อยได้
เฮ็ดหยังกินฮะแม่เฒ่า
ยัง
เฮ็ดหยังกิน
ยังกินยังแกง
โอ้เฮ็ดแกง ไปอีกบ่ฮะ
เลย
เอออ้ายบ่ได้ไปน้ำเด้อ
สาวน้อยเราบอก
เพิ่นไปอีกแล้ว ปีตาแพงเพิ่นไปห้ามน้ำเมื่อกี้นี่
เออนั่นแหละอยู่เมืองผู้แคบผู้ดอย
เบิ่งได้บ่ฮะ เบิ่งได้บ่ฮะ ในหม้อฮะ
เป็นยัง
ไหนเนาะ
เปิดเลยนะ เอาไปก็ ยังบัญชี
โอ้ เฮ็ดแกงยังนี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ก็เอาแต่เช้าแท้
เออแต่เช้า
มืดเนาะ ผู้ไปตักน้ำ ผู้ไปหดสวน ผู้เฮ็ดกินท่า
ครบเลยแหละ
ครบเลยเนาะ
เออจำนั่นยังบ่พอ
เจ้าก็อยู่นี่บ่แม่เฒ่า
บ่มาชิลูกนี่
เออ ลูกสาวมาอยู่นี่
เออ
ลูกสาวมาเป็นไผอยู่นี่บ่
เออ
ผู้ใด ผู้นี้
เออผู้นี้นะ
หลานบ่นั่น
อันนี้ก็ ลูกไผ่ลาวสองคนเลยลูกไผ่ลาว
โอ้
อันนี้หลาน
โอ้ เมียที่เฮ็ด
เมีย
คิดว่าเจ้าบ่แม่นเนาะ โอ้เจ้าพ่อเจ้า
เอาเป็นช้างเนาะ
เนาะ เราถามอยู่เฮือนนี่มีจักคน
หลายแล้วลูกไผ่สอง
ลูกไฟสองลูกแท้ๆจักคน
ลูกเลยเจ็ดหากเอาพวกพนึงแล้วหลายยังหก้
โอ อยู่พ่อจะเห็นหลายนะเห็นไปตักน้ำมานะลูกชายก็ไป ลูกสาวก็ไป มาพี่เพราะว่าลูกไฟเฮ็ดกินอยู่
ลูกหลายคนเหรอ
อันนี้ก็แม่นบ่ลูกชาย
เออ
โอ้ <laughs> ลูกหลายคนเนาะ
คือตะกี้ใช่ไหมตะกี้ไปทหารนี่เขาเบาแล้วหลัดอ่ะ
เออคันเขาเอาไปทหารก็คักก็เหรียญนี้
ตะกี้มีเชือกเชื้อ
<laughs>
มีมันแล้วเขาปลดปล่อยมันแล้ว
เออ มันบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
เขาทหารก็ เอาเงินจ้างเขาจะเขาบ่
อ๋อ
อย่างนี้เลยเขาเก็บมาไปแล้วเนาะ
เฮ็ดให้อยู่บ่
เห็นนะ
เฮ็ดนาเนาะโอ้สบายอยู่เฮ็ดนาได้หลายๆบ่
มาไล่พอกูกิน
โอ้ผมกินมันหลายคนเนาะ
หลายคนคนสองคนสามคนที่กินนะเขา
ชั่ว อ๋อ
นี่มันหลายคน
ได้จักเป่า
ในขี้50 เขาเปลือกนะ
อ๋อ มาอยู่นี่โดนนะบ่มาอยู่นี่ จักปีละมาอยู่นี่
อ๋อบ้านเขาอยู่พี่
คนบ้านนี้เลยเนาะ
มันพ่อมันแม่เขา
โอ้
แต่กี้แหละ เขาหนีจากบ้านเนี่ยเขาปลุกสุกเสือเลย เขาปล่อยมาแล้วเขามาอยู่อีก
ผู้ตักน้ำหัน ลูกสาวลาบ่
ลูกผู้หญิงน่ะ
เพิ่นยังเข้าโรงเรียนอยู่เนาะ โอ้ เห็นเพิ่นไปตักน้ำเมื่อกี้ห้ามน้ำช่วยเพิ่น
มีอยู่คนโง่คนยาคนไม่เฮียน
เพิ่นเรียนปออะไรล่ะ
ป.5
ป.5
อันนั้นระยะคำ ว่าเฮียนก้าวไกลซะมันยุ่ง
ปีหน้าเพิ่นไปเฮียนอยู่วัน หมกเฟือง เฮียนม.1เนาะ ให้เพิ่นเฮียนแล้วยังหลายคนอยู่เชียว
ทำเฮียนให้ฉันไปทหารได้ไป มันไปกับมีแต่เหตุลาการที่เพื่อนเมาแล้วเฮาเนี่ย
เอาก็เว้านี่มาเลย
เอาช่างนั้นนี่เขายังคิดว่านั่น มูละลูกเจ้าลูกนายมันเฮาแล้วเป็นเจ้าเป็นนายเขาเบา
เอานะเป็นหยัง
ป่าเซิน
มักหลายๆคนนึง
อันนี้เมียนี่
เฮ็ดเวียกสึคักก็เนาะหลายคนนะนี่เนาะ
เห็นเมียแล้วบุกทุนึงนั่นแล้วนะ ไอ้ก็ลูกไผ่นี่
ไม่อย่างก็อัน ลูกกกรถชื่อในอะไรก็ลูกกก
นางแรด
นางแรด เว้าเป็นภาษาเจ้าเราเว้าภาษาเว้าในอะไร
นางแรด
นางแรด
ชาวเฮาก็นางแรด
ผู้ที่สอง
ชาวลาวก็นางแรดผู้ที่สองมัน เถามัน
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สามเถามิน
เว้าเป็นภาษาเจ้าเด้ซะ
เอาภาษาเฮาก็มินนั่นแหละ
คือการเนาะชื่อเนาะ โอ้
บ่ตั้งชื่อคือเดียวลาวก็
ว่า
มัน
ลูกกกก็สมมุติว่าผู้กกว่าเสียซะ
ผู้กก ผู้กกหรือภาษาลาวว่าลูกกก
ภาษาเจ้าเด้
เฮาก็ลูกกก
โอ้ว่านั้นผู้ล่าคือเว้าลูกอุดจ้ะ
นั่น ลูกอุดนั่นภาษาเวียด
เออ
ภาษาบะชาลาวหรือลูกลา
โอ้
ภาษาเวียดลูกอุด
ได้ฮอดภาษาเวียดเนาะ
<laughs>
<laughs> ยังเข้าเฮียนที่บ่น่ะ
เฮาแล
เข้าบ่เข้าปออะไร
นั่นอันนั้นน่ะบักซุก ชื่อมันเลยบักซุก มันเกิดนั้นเดือน 10 1ค่ำวันศุกร์นะเฮาไว้บักซุก
อ๋อ
คานเดือน12ขึ้น10ค่ำวันคาน
เลี้ยงเลยเนาะบ่มีวันจันทร์คานพุธพฤหัสไปเลยบ่
ไว้บักคาน <laughs>
<laughs> อ๋อ น้อย ก็
เด็กหมู่
เป็นจังซี่ละวิถีชีวิตของชนบทพี่น้องเอ้ย เพิ่นมี ลูกหลายเพิ่นมีไผมีเขย
อืม
หลายคนเนาะ แต่สบายแต่ยามเฮ็ดเวียกเนาะ
เออ
หักใครแน่แต่เฮ็ดนาเนาะ
เออนามีนาแล้วเฮา
เฮ็ดนา บ่ได้เฮ็ดนั่น ให้มันต้นบ่
เฮ็ดได้
เฮ็ดเนาะ โอ้ยามเฮ็ดเวียกคือสบายเนาะ
อืม
เปลี่ยนกันไปหาบน้ำแล้วผู้ละหาบสองหาบแล้วเรือใช้เนาะ
อืม
เขาช่วย
ผู้ชายห้าคน ผู้หญิงสองคน
ใครแต่ผู้ชายก็หาบซ้อยเนาะ
อืม หับใส่เฮ็ดเวียกซอย
อ๋อ สามัคคีเดี๋ยวเนาะภายในครอบครัวเนาะ
ยามเกี่ยวข้าวยาม ผัดปาดข้าวไปสั่งตีข้าวเฮาไปเฮ็ดแต่ลูกเฮาเฮ็ด
เฮาเราคิดมันลูกเราคิดว่าพอเฒ่าได้เฮ็ดอันนี้
บ่ได้ผู้เฒ่าบ่เป็นได้
อ๋อ
อันนั้นก็เฮาได้นี่สารนั่นก็ได้
เขานี่คิดเป็นแห้ง
ทุ่งพัดไปสั่งเครื่องไปสั่งแต่เฮาเฮ็ดหมด
มีแต่เจ้าเนาะ
อืม
กับลูกชายเนาะลูกชายแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเก่งเนาะ
อืม ลูกชายก็เป็นหมด
มันเห็นหมดทุกคน
แต่ผู้นั้นล่ะบ่ได้เป็นหยัง
เท่าไรขายนี่เท่าไรอันนี้
30พุ่นได้ แพงได้
30เนาะ
เออ
บ่แม่นเนาะเว้าล้านบาทคือบ่เฒ่าเว้า
<laughs> 30,000ได้ถึงเฮาได้ ขาย
30 30
เขาหลอกคนเนี่ย
ขายให้ประชาชนเฮานี่ก็
เอ
30,000
อ
อันนั้น
ใส่หูให้เด้อ
เออ แมลงคอยเฮ็ดทางตีนทางกลับนี่ ทางใส่หูแล้วให้แล้วแมลง
ขอบใจเมื่ออันนั้นก็เมื่อเกี่ยวเครื่อง
เออ เออ
กินข้าวกินน้ำที่ พุ่นละสิไปท่าไฟบ้านข้อย
อืม
มีผู้นึงมานี่ฮะ
อืม
เด้อ
เออใจ
โอ้ยขอบใจหลายๆ
แมลงเขาจะให้เด้อ
โอ้เฮ็ดหยังกินหอมสิถ้วยแท้
ขัวกินหมูไปผักกาดส้ม
ว่าแต่สิทอดใส่น้ำมันก่อน
นะ ทอดอันนั้นก่อน ขัวน้ำมัน
คนบ่นี่ โอ้ วางระเบิดคักแท้ นี่แหละที่มือมีเหือข้ามไปคุณน่ะ
โทรให้เขามาหาเอา
ยังบ่ได้ไปหรอกอันช่วงแรกครับบ่จ้อยเอายังบ่มีเวลา
มันนี้จ้อยลงอันนี้วะ
แม่น
มีเวลากะ เอ้ย ถ้ามันมาติดตามที่กะให้มันไปติดตามของเจ้าท้าคุณ เราไปลงทะเบียนให้เขาลงทะเบียน
พี่น้องเอ้ยอาหารเฮามื้อนี้ ยังบ่มีบ่วง ขวัญ
ความบ่วงเลยเด้อ
งานอยากสุดครัว
แต่เขามีบวกคือหาอะไร บวกแท้
เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็ เกี่ยมของอยู่ของกินแล้วละพี่น้องเอ้ยแต่สำหรับ EP นี้เราจะได้จบในช่ำนี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย EP หน้าเฮาว่าจะไปบ้านท่าไผบ้านพุ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไรภาคการประชุมและ FC ที่ติดตาม ไปพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี